คุณก่อนไหม
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมนุกธนดลแฟนปายปายโอริโอครับ ไม่ไม่มีอะไรเลยเหรอ ฮะ อ๋อที่เขาไม่ไม่พูดอะไรก็เพราะว่าเขารับใจเราไปตั้งนานแล้ว
ไม่ใช่ คือผม ผม ผมห้ามคุณผมจนเหนื่อยแล้วอ่ะเออ
อ่า
แค่นี้
<laughs> นุกธนดลนะยิ่งยะยิ่งห้าวเหมือนยิ่งยุอยากจะบอก สิ่งของอะไรก็ตามที่ได้มายากๆมันมักจะมีค่าเสมอ มันก็เปรียบดั่งปลายปลายโอริโอ
อ่ะ
ที่เป็นทอมคนที่สวยที่สุดในโลก
โอ้ย ว้าวไปโทษทีตัวแดน
คุณจะยากขนาดไหนก็ตามแต่สักวันหนึ่งคุณต้องเป็นแฟนผมจนได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ นี่คุณตื่นมาแล้วยังเนี่ย
อะไรนะ
ตื่นมาแล้วยัง
ก็ตื่นไม่ตื่นหลายหลายๆอย่างผมก็อยู่กับคุณตลอดอะอะไรนะครับ อย่างโน้บาทเนี่ย อะไรนะครับผม ทีมงานบ้าน เมาเอลสุโขทัยเมาเอลใครอ่ะ เอลใครอ่ะ ปิดตาเลยคนนั้นพี่ พี่เห็นเอวนุกขนาดนี้นะ ปัจจุบันนี้พี่เห็นเอวแฟนนุกยัง ไม่อยากจะคุย
คือใส่วิกวะ
อ่ะอันนี้จับไว้
อะไร
มันต้องมีการมัดเชือก หนึ่งสอง เอา เชือกขาดอยู่วะ
โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พี่เคยเห็นเอวแฟนนุกยัง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
งงมากเลย
ขอบคุณครับผม
คุณจะส่งมาแบบนี้ไม่ได้นะ
พี่เขายังไม่เคยเห็นเอวคุณไง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอะไรนะ มันไม่แปลกหรอกพี่ก็เพราะเขาสวยไงนุกถึงรักเขาถึงปัจจุบันนี้
ผมไปกันนะทั้งนั้น
จริงจริงๆนุกอยากจะบอกพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้ไม่ได้เสแสร้งนะนะครับผมตั้งแต่นุกรักเขาตั้งแต่นุกก้าวเข้ามาอยู่สิงห์มิวสิกตั้งแต่ยังไม่มีกระแสเลยนะครับผม
โอ้
ใช่
ตั้งแต่ตอนที่คุณหัวละล้านน่ะเหรอ เออเออเออผมจำ
นี่ไงเขาจำได้ดีแต่ช่วงนั้นอ่ะเข้ามาใหม่ๆแล้วมันยังไม่มีกระแสไงนุกก็เลยไม่ได้ทำอะไร
ผมจำได้
หลายๆอย่างในปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้คือมันมันได้ทำจะกอดก็กอดได้ไหมเห็นไหมเห็นไหม
ถ้าตกเวทีมาให้จังไหนมานี่ ปุ๊บไปหมดเลย
แล้ว แล้วอยู่ห้องครับผมอยู่บ้านนะครับโอ้ขอบคุณพี่สิงห์นะครับผมพี่สิงห์ก็ให้ย้ายไปอยู่ใกล้ๆกันพี่เอ้ย
น้องออฟก็ไปด้วยหรือเปล่า
แล้วบางครั้งน้องออฟไปอยู่ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง
อะไรเนี่ย
<laughs> อ่ะ นะครับผม วันนี้นะครับผลงานเพลงนี้อยากให้ทุกคนช่วยร้องนะฮะ เพราะผลงานเพลงนี้ครับที่ทำให้ทุกคน หลายๆคนที่ยังไม่รู้จักปายกับนุกในช่วงนั้น ได้มารู้จักนุกกับปายในช่วงนี้โอ้งงหนูวะ ขอบคุณนะครับผมตอนนี้น่าจะ